เย็นเนี้ยอย่าลืมกินข้าวเย็นนะ ไม่ได้เป็นแฟน แต่ว่าเป็นห่วง
โอ้ย1 ใน 1 ใน 10ได้โอ้ย
ไปลง
โอ้ย
เอาละครับถ้าลงเมื่อไหร่ปลุกผมด้วยแล้วกัน
สวัสดีครับผมเบสบุญพีครับ
ครับสวัสดีครับผมเซงครับรับบทเป็นธันวาครับ
สวัสดีครับผมเจ้านายนะครับรับบทลาเต้ครับผม
สวัสดีครับผมโนเกียนะครับรับบทเป็นอันมอนครับ
วันนี้ KnockKnockBoys สี่คนมารวมตัวกันทำอะไรคะ
เล่น
เกม
อะไรอ่ะวันนี้เราจะมีมินิเกมมี challenge สนุกๆมาให้เล่นกันสำหรับมินิเกมเกมแรกเราไม่รอช้าเริ่มเล่นเลยดีกว่า
เกมสำหรับหาลำดับผู้เล่น ให้ทุกคนเลือกนับเลขไปเรื่อยๆ ใครนับโดนหมายเลขที่ทีมงานกำหนดเล่นที่หลังไปเลยจ้า
พร้อมไหมครับ
พร้อม
ครับมาเบสเริ่ม
ครับ1 2 3 4
5
6
7 8 9 10
11 12
13
14 15
16 17 18
19เย้
พี่เบสแพ้ไปแล้วหนึ่งคนนับอีกหนึ่งรอบเริ่ม
1 2 3
4
5 6 7
8 9 10
11 12
13 4 5
16 17 18
19
20 21 22
23
24 25
26 27 28
29
โอเคแปลว่าในเกมถัดไปนะคะที่เจ้านายกับพี่เบสจะได้เล่นเป็นคนสองคนสุดท้ายถูกไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วน้องเซ้งกับน้องโนเกียปล่อยฉุบกันหนึ่งทีเพื่อหาคนที่เล่นคนแรกค่ะ
ไอ้
เกียได้เล่นคนแรกเกมต่อไปค่ะ
เกม Drink or Dare เด้งลูกปิงปองให้ลงแก้วน้ำผลไม้มรณะของอีกฝ่าย จะมีคำถาม Drink or Dare ที่ต่างกันออกไป ใครทำภารกิจไม่สำเร็จต้องดื่มน้ำผลไม้มรณะนั้น ใครโดนอีกฝ่ายโยนลงครบ3แก้วก่อนแพ้ไปเลยจ้า
เอาอะไรไหมครับ เอาอะไรไหมครับ
ชิลชิลมาก
ต่ำหน่อย
จุดปุยอย่าให้ผิดหวัง
จบจบ
นี่คือเริ่มแล้วเหรอ
นี่
แน่ได้
แค่ถึงแล้วไป
เอ้ย
หมายเลข
6ครับเลข6ครับ
อันนี้มีความเซอร์ไพรส์ก็คือไม่มีคำถามต้องกินเท่านั้นค่ะ
สู้ๆเพื่อน
ฮะ
เสีย
อันนี้ผสมอะไรเนี่ย
อันนี้ถามหรือโมโหนะอันนี้ถามนะ
ผสมอะไรพี่ มันรู้สึกมีเกลือ
เริ่มปิดจัง
เฮ้ย
เอาคืนบ้างครับทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
3ครับ
ให้ role play เป็นสัตว์เลี้ยงของพีคค่ะ
ผมเป็นผมอย่างนี้นี่แหละ
ก็ไม่ดื่มหรอ
เทสแรกเข้าไปยังรู้สึกเฮ้ยมันเป็นชาเนาะ
เออเดชาผมให้คุณเปิดผมก่อนเลย
เดี๋ยวคุณเจอ โอ้โห
อุ้ย
เอาละครับถ้าลงเมื่อไหร่ปลุกผมด้วยแล้วกัน
เซ็งเอาหน่อยแล้ว
โอ้โห
รูนี้แหละ
สักที
เลขอะไรนะ
เลขที่ออก2ครับ
หลงเจ้านายแล้วก็เล่าความประทับใจแรกที่เจอเจ้านายให้ฟังหน่อย
ขนลุก
ฟังกูนะเพื่อน แอค <laughs> ไม่ครับเขาหล่อเขาหล่อครับเขาเก๊กเขาหล่อครับเขาหล่อของเขาครับ
ทรงเยอะนะมึง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้าเซ็งโยนฝั่งนี้ได้อีกแก้วหนึ่งจะเหลือ3แก้วเซ็งชนะนะ
ผมไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นหรอก
รีบจบแล้วรีบจบแล้ว
ขอบคุณมากน้องชาย
เยี่ยม
ลูกนี้แหละลูกนี้แหละนี่ เหมือนกันปะเนี่ยเล็ก
ใจเย็นไว้ก่อน
ให้ พี่พีขี่หลังแล้วเดินวนรอบโต๊ะ
เออตัวไม่หนักหรอก
ตัดภาพ
แต่ขาแทบสุดอะ
อึ๊บไป เลี้ยงลูกอ่ะ โอ้ยเก่ง
ในเรื่องของคนมีขี่คอป่ะไม่มีเลยในเรื่องมีขี่หลังขี่คอกันป่ะ
ไม่มี
ไม่มีเลย
มีแต่ขี่กันนะ
ไอ้
ห้าครับ
โจทย์คือให้บอกรักพี่พีคในฐานะที่เป็นธันวาโดยไม่มีคำว่ารักหรือชอบในประโยค
บอกรักแต่ไม่มีคำว่ารัก
โดยไม่มี
ยากว่ะ
พีค
ธันวา
เย็นเนี้ยอย่าลืมกินข้าวเย็นนะ ไม่ได้เป็นแฟน แต่ว่าเป็นห่วง
君の虜になってしまえば
เกมต่อไป
ไปไปไปสลับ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 
มาสรุปให้ฟังก่อนรอบเมื่อกี้เท่ากับว่าโตเกียชนะแล้วก็เซ็งแพ้นะจ๊ะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราจะมาหาคนแพ้สักหนึ่งคน แล้วเดี๋ยวคนแพ้ต้องไปแข่งกันในเกมต่อไปนะคะเล่นก่อนคือเจ้านายค่ะเริ่ม
ไป
เอาแล้วเริ่มเลยเริ่ม
test test test
โอ้
นี่ก็ทิ้งว่างเนาะ
เออ โอ้ยไม่มี skill ในการโยนกันเลย เฮ้ย
แหม
เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วปึ๊กปึ๊ก
โดน
เรียบร้อย มาแล้วแม่น
ไววะเลข2ครับ
ทำไมได้แต่เลขสอง
ใช้ตะเกียบคีบอัลมอนด์เข้าปากอีกฝ่าย
ผมหลับตาขี้ป้อนใช่ไหม
เออ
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 ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่า
โอ้โหยเฮ้ยแสดงว่าที่ผ่านมาก็คือติดเล่นไง
อุ้ย
เล่นวอร์มก่อน
เออ อยากเสืออยากเสือ
หนึ่งครับ
เฮ้ยเลขหนึ่งออกแล้วว่ะ
หนึ่งมองตาในระยะ5 เซน
เข้ามาหลับตาหลับตาหลับตาก่อนหลับตามาเดี๋ยวกะให้เกียร์เดี๋ยวเข้ามาอีกนิดนึงพร้อมนะครับ
หนึ่งสองสาม พูดไม่ได้แต่ที่เราพูดไปฝั่งนี้3 2 1 0เลย
เฮ้ย
บอกแล้วว่าที่ผ่านมาคืออ่อนให้
ข้อสี่
แสดงเป็นอามอนหนึ่งซีนอามอนเลือกอามอนซีนไหนเขา
โหหนึ่งสี่
ซีน EP แรกแล้วกันครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวได้ครับ สวัสดีครับผมอันมอนครับถ้าทุกคนมีอะไรให้ช่วยบอกม่อนได้นะครับ
5 4 3 2แล้วมึงอ่ะชื่ออะไร
ไอมอนครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ให้ผ่าน อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยโคตรเก่งอ่ะเก่งจริงเก่งจริง
เก่งเกิน เลขหกครับ
ให้นั่งตักทำ love shot
ชนก่อนชนก่อนของกูเข้มมากเพื่อน
อร่อยเนาะ
จิบแรกพอทนครับจิบสองพอเลยไป
พอเลยพอเลยพอเลยครับ โอ้นายนายนายเอาดีๆนายนายเร็วๆนาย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 เอาดีๆนายตรงนี้แหละ
โอ้ยพอแล้วพอแล้ว
โยนโยนตรงนี้ตรงนี้
ช่วยเลย
เออโยนโยนใกล้ๆ
ลองดูมันต้องมีสักลูกแหละ
โอ้ยหนึ่งในหนึ่งใน 10นายโอ้ย
ไปลง
โอ้ย เออ เออ เออ
เล่นของพี่เบส
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ลอดตัวผ่านห่วงมนุษย์ของอีกฝ่ายของพี่ธันวา
เอาอีกแล้วโทษโทษโทษนะโทษนะ
ไปค่ะแล้วก็อ้อมขึ้นตัวอ้อมขึ้นตัวหันหน้ามาพี่เบสหันหน้ามา
เอ้า moment เหรอ
แล้วก็ลอดขึ้นเลยค่ะ
โอเค
ไปจ้า
และเราก็พบผู้แพ้ทั้งสองคนแล้วนะครับผมสำหรับมื้อนี้
คุณเซงค่ะและคุณเจ้านาย
ไปขี้แพ้
ว้ายขี้แพ้
เดี๋ยวค่ะมันยัง
มินิเกมสำหรับรอบผู้แพ้ ผู้เล่นจะต้องหาคำมาพูดต่อกันไปเรื่อยๆ และต้องเป็นคำที่มีความหมาย เช่นกออะไรกอไก่ ไก่อะไรไก่ฟ้า ฟ้าอะไรฟ้าแลบ ใครที่ช็อตก่อนเรามีบทลงโทษสุดพิเศษรอคุณอยู่ค่ะ
นะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจะให้เริ่มที่เจ้านายกับคำแรกคำว่าสี่หนุ่มเริ่มค่ะหนุ่มอะไร
หนุ่มสาว
สาวโสด
โสดซิง
มาคำเดียว
ซิงงาน
นี่ผม
ซิงงาน
งานแบบเฮ้ยผมไม่เคยทำอ่ะ
สิ่งงานงานอะไร
งานศพ
ศพเน่า
เน่าเหม็น
เหม็นขยะอะ
ขยะเปียก
เปียกเปียกปูน
ปูนอิฐ
อีกก้อน
สบู่
ก้อนสบู่สบู่อะไร
สบู่เหลว
สบู่เหลวเหลวอะไร
เหลวเป๋ว
เหลวเฟล
เหลวไหลเหลวไหล
เหลวไหลเหลวไหล
ไหลลื่น
ไหลลื่นลื่นอะไร
ลื่นปื๊ด
ลื่นล้ม
ล้มลุก
ลุกยืน
ยืนอะไร
ยืนขึ้น
ขึ้นลง
ลงลงอะไร
ลงขึ้น
ไม่ได้สิ
อ๋อตามเหรอ ลงลิฟต์
ลงลิฟต์ลิฟต์อะไร
ลิฟต์ขึ้น
ขึ้น
ไม่ได้มันไม่ได้ซ้ำไงลิฟต์ขึ้นไง
ขึ้นลิฟต์พอไม่ลิฟต์ขึ้นไง
ลิฟต์อะไร
ลิฟต์ลงกูลงลิฟต์มึงมาดิมึงมาดิ
ลิฟต์ลี่
หลีไฟ
หลีไฟไฟอะไร
ไฟเย็น
เย็นเลยนะเย็นคอ
คอหอย
หอยแครง
แข่งตะลุป
พอแล้วแผ่นตะลุ
แข่งตะลุ
เราได้ผู้แพ้แล้วผู้แพ้ก็คือเจ้านาย
เอ้าทำไมแพ้อ่ะ
เอาเป็นว่าคนที่ต้องโดนทำโทษก็คือเจ้านายนะ
แข่งตะลุ
กติกาเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ก็คือต้องทำร่วมกับคู่ของตัวเองด้วย
เอ้า
อ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ทั้งสองคนต้องถ่ายรูปแบบว่าด้วยฟิลเตอร์ตลกๆ แล้วลงใน story ของ TikTok นะคะทั้งสองคนเลยจะถ่ายคู่กันก็ได้ถ่ายแยกก็ได้โอเค
เหมือนมีในใจ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะแบบฝากน้องๆบอยกันหน่อยดีกว่า
ขอบคุณที่ติดตามพวกเราน้องบอยมาจนถึงตอนนี้นะครับผมพวกเราก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกคนได้เสพสุขและก็มีความสุขไปด้วยกันนะครับผมอย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่KnockKnockBoys บ้านหนุ่มโสดโหมดพร้อมเลิฟทาง WeTV นะครับและ on air ทุกวันพฤหัสเวลา2ทุ่มเป็นต้นไปครับทาง WeTV และ www.wetv.vip ครับผม
ครับผมก็อยากฝากพวกเราทั้ง 4 คนไว้ด้วยนะครับ กับบ้านหนุ่มโสดโหมดพร้อมเลิฟอย่างที่บอกเลยครับว่าเนื้อหาตอนนี้กำลังเข้มข้นและอย่าลืมนะครับ ยังมีตัวละครลับอีกหลายตัวเลยนะครับ ที่กำลังจะมาโผล่ในซีรีส์อยากให้เราติดตามกันนะครับ
อย่าลืมแฮชแท็กในแต่ละ EP ด้วยนะครับพวกผมรออ่านกันอยู่นะครับ
และที่สำคัญนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ ทุก EP นะครับ เพราะพวกเราเต็มที่กัน
ใช่ครับผมเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในซีรีส์นะครับ
ครับบ๊ายบาย
กัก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 